<laughs> สวัสดีครับ มาเรามาเจอ กันอีกแล้วเนาะวันนี้มาตกปลานะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ห่างหายไปนิดนึงนะครับพอดีป่วยกัน <laughs> เพิ่งจะหายนะครับ เสียงอาจจะแบบไม่ค่อยไอ้นี่มากนะพอดีผมเพิ่งหายนะครับ เสียงยังแบบยังไอ้นี่อยู่เลยมาวันนี้เรามาอยู่ที่แพน้าเอกโอโซนนะครับ อยุธยาเนาะ แม่น้ำลพบุรี นะครับ โอ้ร่มรื่นมากเลยนะผมมาต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นดีนะครับ จอดรถนะครับจอดรถด้านบน แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ ก็ค่อนข้างครบนะครับ ห้องน้ำสะอาดดี <laughs> มาเราลงมาดูดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ผมก็มาถึงสักพักแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะลงยังลงไม่เสร็จเลยครับเหลืออีกคันยังไม่ได้ลงเอามา4คันเหมือนเดิมเนาะ มีจุดตรงนี้ก็พักได้ แล้วก็ มีพัดลมด้านนอกมีอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับมีถังน้ำแข็ง ซิงค์ล้างจานปิ้งย่างได้ อุปกรณ์ครัวครบนะครับ มา เรามาดูที่นอนซิเป็นยังไงกัน ที่นอนเป็นไงบ้าง ห้องแอร์เย็นฉ่ำ <laughs> เหมือนเดิม <laughs> ครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า รอบนี้เนาะหลังจากที่เราป่วยกันไปครับเพิ่งหาย เป็นยังไงบ้างนี่ผมตีสักพักนึงนะ มาถึงโห นี่ เป็นปลากระมังนะครับว่า 4-5 ตัวละ เหยื่อลูกกุ้งหมด ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราตีตะกร้อหน้าดินแทนหมดเลย ตีผมกะว่าจะมาตีปลาม้าด้วยนะเนี่ย <laughs> ตัวนี้ก็อยู่นะ มันกินข้าวเลยโอ้โหเหวี่ยงเลยครับ นะ เอ้ยปลากระมังกินคันเหวี่ยงเลยโอ้โหที่ โอ้โหคันนี้ก็กินนะครับเนี่ย2คันเลยครับ <laughs> เดี๋ยวขอคันนี้ก่อน หมดแล้วกิน2คันเลยครับ อ้าวหมายแรกขึ้นมาแล้วครับกระมังเนาะอยู่ ดูคันนี้ครับ คันนี้ก็อยู่นะ น่าจะกระมังเหมือนกันนะผมว่า ใช่เลยครับกระมังคู่เลย <laughs> ปลากินปลากินปลากิน ตัวนี้อยู่นะ โหตื้อจังครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าเกี่ยวผักก็ด้วยไหมครับ ดูที่เกี่ยวผักมาด้วยไหม โอ้โห โอ้โหลูกเทโพนะครับ โอ้โหหูดำครับ โอ้โหนี่ครับลูกเทโพเนาะตัวนี้ เฮ้ยโซนนี้มีเทโพด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหเต็มปากเลยครับ สวยงามครับ เอ๊ะคันนี้เหมือนจะกินนะลองดูสิ อยู่นะ ก็ปลากระมังเยอะนะแถวนี้ รับแขกไม่เหงานะครับตรงนี้ ไทยกำลังทอดเลยครับ อันนี้ไม่รู้เกี่ยวอะไรมานะครับวิ่งปู๊ดเลย โอ้โหไม่รู้ตัวปลาอะไรครับเนี่ย อุ๊บเดี๋ยวผมล้างก่อนนะโอ้กินเบามากเลยอ่ะ โอ้โห กินคันกระเด้งเลยครับยังใหญ่เลยอ่ะ โอ้โห ยังใหญ่เลยผมนึกว่าปลาใหญ่ใหญ่จริง อะไรเนี่ย เฮ้ยผมเพิ่งตกแม่น้ำเพิ่งเคยเจอแล้วเนี่ยโอ้โห ตัวเบ้อเลย โอ้โหปลาดูนะ ครับเมื่อกี้คันนี้ริมคันริมนี้กินนะโอ้โหผมเสียดายมากเลย โหตัวใหญ่ลาก ออกเลยครับแล้ว มันไปโดนกับกอผักที่มันลอยมาพอดีครับผมอัดไม่ได้ผมอุตส่าห์ปล่อย เบรกแล้วแบบกดคันลงแล้วนะ สายมันไปโดนกับกอผักครับโอ้โหเสียดายมากครับขึ้นน้ำตรงนู้นดีดน้ำขาดตรงนู้น ตะกร้ออยู่นะแต่สายขาด สายตัวเบ็ดขาด เสียดาย แล้วกลายเป็นตอนนี้ดูเลยครับเหมือนตัวเล็กจะกินเนี่ย <laughs> ไอตัวเมื่อกี้ไม่มากินผมแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองเฝ้าต่อครับเผื่อจะมีตัวดีๆเข้ามาโดนอีกนะ ไอตัวใหญ่ไม่อยู่ ไอตัวอย่างนี้แล้วอยู่จังเลย ผักลอยไปแล้วครับเดี๋ยวเริ่มตีเบ็ดได้แล้ว ดูแม่บ้านเรา ชิลมากๆชิลไหม
ชิล
<laughs> ชิลจัด
สบาย
สบาย ที่ผักมันใกล้ครับมันตีไม่ได้ที่ผักเริ่มไปกลางแล้วเดี๋ยวน่าจะพอตีเบ็ดได้ อยู่แล้วพี่
ใหญ่ปะเนี่ย
ไม่รู้พี่ต้องลองกันนะ ขันโยกเลย อยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่ แต่ไม่น่าจะใหญ่
เอาลูกตะโกกเอาได้นะ เอาได้มาแล้วมาแล้วเอาลูกตะโกกลูกตะโกก
ใกล้ๆนะ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
อยู่
อยู่ไหมพี่
แต่ตัวน่าจะพอกันนะผมว่า
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่อยากพูดเดี๋ยวเผื่อผลตัวใหญ่กว่า
เอ้ยไม่หรอก
ไงกูว่าแล้ว
เอ้ยตัวใหญ่โอเคโอเค
ได้
ได้
หมาน
หวานหวานมาแล้วมาแล้วได้ครับโก้ครับ
ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่
ตัวนี้ถ่ายไม่ทันนะครับกินคันโยกเลยมา ช่วงกลางดึก ช่วงกลางดึกพี่ โอ้โหตะโกกตัวเบลอเลย
เนี่ยไม่ตั้งใจตกก็อย่างเงี้ยรำคาญว่ะ
โอ้ตะโกกตะโกกใหญ่อะ
ก็เราไม่ตั้งใจตกอ่ะ
กินคันโยกเลยพี่ <laughs> ครับ <coughs> ตอนนี้ก็จะประมาณ 4 ทุ่มนะครับ เอ้ยช่วงคืนที่นี่ปลาตะโกกกินดีเนาะเลยตะโกกตัวใหญ่ๆมาหลายตัวแล้ว ผักก็วันนี้มาตลอดเลยไม่รู้จะเห็นไหมนะในกล้องมันค่อนข้างมืดนะครับ แต่ว่าแพที่นี่เขาดีนะเขา มีไม้กั้นให้สองฝั่งเลยผมว่าโอเคนะก็ยังพอตีเบ็ดได้บ้าง นะครับ เสียงอาจจะไอ้นี่บ้างนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยครับรีบเพิ่งหายป่วยนะครับเสียงอาจจะขาดๆไปบ้าง เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็น่าจะ พอแล้วครับน่าจะพักผ่อนแล้ว หรือว่าจะเก็บแรงเอาไว้เป็นพรุ่งนี้เช้าอีกสักหน่อยเราจะออกตอนเที่ยงนะครับ โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราเจอกันตอนเช้าดีกว่าเนาะ สวัสดียามเช้าด้วยครับ <laughs> วันนี้ก็ประมาณ 7 โมงนะผมเพิ่งจะลงเบ็ด ชุดแรกไปนะครับ แต่เมื่อคืนเราเมื่อคืนกลายเป็นตะโกกินดีครับ แต่ตอนเช้าแดดจะส่องหน้าเราหน่อยนะครับ วิวสวยอยู่แดดส่อง <laughs> ร้อนหน่อยครับ แต่เมื่อคืนตะโกกินดีนะตะโกเข้าผมที่ถึง ไม่เหงาเลยครับ เดี๋ยวดูกันครับเดี๋ยวเราจะอยู่ประมาณแค่เที่ยงครับออกเที่ยงละ ผมต้องไปธุระต่อเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตอนช่วงครึ่งวัน เราจะมี แต้มมีอะไรเพิ่มไหมครับ มาแล้วครับกำลังเช้านี้ <laughs> ตรงนี้เป็นตะโกกครับโอ้กินพร้อมกัน2คันเลยครับกำลังคันตะโกกคันหนึ่งครับ ผมเพิ่งปั้นตีเมื่อกี้มันลงมาดูมันคว้าเลยครับดูตัว นับแต้มไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหลูกตะโกกครับเต็มปากเลย <laughs> ตอนนี้เป็นลูกกระมังนะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านสักพักแล้วปลาก็กินเรื่อยๆนะครับพวกปลากระมังตะโกกเนาะ โอ้ จะได้รอบนี้ผักเยอะ <laughs> ไอ้ดีถ้ามีไม้กั้นไว้ก็ยังพอตีได้แต่ผมว่าตีออกไปได้น่าจะดีนะ ผมดูนะ ตีออกไปได้นี่น่าจะได้ลุ้นเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว โอกาสหน้ายังมี เนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นก่อนว่าเราจะมีตัวอะไรมาเพิ่มบ้าง แต่ผมหย่อนกุ้งก็ไม่โดนนะไม่จับนะ โอ้ ไม้นี่เป็นปลาตะโป่งนะครับ วันนี้เมนูอะไรครับเชฟ
วันนี้ ทอดปลา
ปลาเค็มอ่ะ
ปลาเค็ม
ง่ายๆครับเราเพิ่งหายป่วยกันมานะยังเหนื่อยอยู่
ใช่
เอาแบบขออะไรง่ายๆก่อน
ทำง่ายๆเดี๋ยวมีไข่ดาวด้วย
<laughs>
เอาไข่ดาวหรือไข่เจียว
เอาแล้วแต่เชฟเลยครับ ครับผมเดี๋ยวเราคงต้องกลับกันแล้วครับได้เวลาแล้วเนาะ อันนี้งานปลารวมเราโอ้ไม่รู้จะเห็นหมดไหมเนี่ย รอบนี้ แพนี้กินดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็หลายตัวอยู่ครับ นี่ครับ ตะโกกกำมังไซส์ดีๆเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ โอเคอยู่นะครับแพนี้ บริการดีด้วยเนาะ แล้วก็ปลา กินเรื่อยๆครับไม่เหงาดี ผมยังข้องใจไอ้ตัวขาดอยู่นะตรงนู้นนะลากไปขาด มันดันสายมันดันติดผักตบพอดีครับมันดึงไม่ได้โหเสียดายมากเลย ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาไว้ รอบหน้ากลับมาพิสูจน์ใหม่ว่ามันคือตัวอะไรดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวรอบนี้ผมคงต้องไปก่อนเนาะมาแน่นอนแพนี้เดี๋ยวมาซ้ำนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย